คาเฟ่ลูซี่สวัสดีค่ะ
เออรู้ว่าเป็นคาเฟ่ไม่ได้โง่
ลูกค้ามาสองท่านนะคะ
ก็ยืนหัวโดนอยู่สองคนเนี่ย
แม่ เมื่อกี้มึงพูดแรงไปเปล่าวะ
มึงจะไปรู้อะไรกูอ่ะเคยทำงานที่นี่มาเว้ยยายเนี่ย ขี้งกมากแถมยังร้ายสุดๆอีกด้วย
เหรอแล้วทำไมเขาจำมึงไม่ได้วะ
เอ้ามันสายตาสั้นไงมันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ
ฮะโอ้ยยังสาวยังสวยแท้ๆไม่น่าสายตาสั้นเลย เออกูว่ามึงไม่ต้องไปแกล้งเขาหรอกนะสงสารเขาดูสิหน้าตาสวยครึ่งมึงยังไม่ได้เลยนะ
ไอ้นี่
สวยครึ่งหนึ่งของมึงยังไม่ได้เลย
รับอะไรดีคะลูกค้าเมนูแนะนำของทางร้านก็จะมีเป็น
ฟรีปะไอเมนูแนะนำเนี่ย
ฮะ ไม่ฟรีสิคะทางร้านก็แค่อยากจะแนะนำเมนูยอดฮิตให้ลูกค้าเฉยๆค่ะ
ฉันมีตาฉันดูเองได้ไม่ต้องแนะนำหรอก
ว่าแต่หน้าตาคุณนะ
เนี่ยจะไม่คุ้นได้ไงก็ฉันน่ะฉันเองที่ทำงานกับเจมาตั้งนานนานนั่นน่ะนี่ไงไม่ไง แหมทำงานกันมาตั้ง5 ปีไม่เคยคิดที่จะอัพเงินเดือนหรือให้โบนัสเลยเนาะ ขิง
จำได้ละว่าแต่จะสั่งอะไรอ่ะ
ฉันไม่กล้าสั่งเจ๊หรอกเอาเมนูมาเดี๋ยวฉันดูเอง กินอะไรดีนะ โอ้ เออฉันเอาแค่น้ำเปล่าขวดหนึ่งพอน้ำแข็งนี่ฟรีใช่ปะ
ค่าน้ำแข็ง3 บาท
หาแค่น้ำแข็งคิดด้วยเหรอ
เออคิดเอาอะไรบ้างอ่ะลูกค้าโต๊ะอื่นรออยู่
น้ำเปล่าขวดนึงก็พอ
เออน้ำเปล่าแค่ขวดเดียวนะไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้มึงจะสั่งแค่น้ำเปล่าเหรอวะเฮ้ยสั่งเพิ่มดิสั่งอย่างอื่นเพิ่มดิ
โอ้สั่งอะไรเยอะแยะสั่งอย่างเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดินานๆกูมาเที่ยวคาเฟ่ทีโอ้โหมึงจะสั่งแค่น้ำเปล่าบ้าป่ะเนี่ย
สรุปจะสั่งเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
ครับผมสั่งเพิ่มไหมครับมึงไม่สั่งเดี๋ยวกูสั่งเองนะมึงก็ขี้งกเหมือนมันแหละมึงว่าแต่เขาเนี่ยมึงอะขี้งกกว่าอีกนางเมย์เออเดี๋ยวกูสั่งเองนะมึงดูกูสั่งเดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเองโอ้พูดมาก เอาน้ำเปล่าที่หนึ่งครับผม
เอาน้ำเปล่าที่เดียว
ใช่
สรุปเป็นน้ำเปล่าสองที่
ครับผม
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
เออ มีข้าวไข่ดาวไหม
ข้าวไข่ดาว
อ๋อเออ น้ำเปล่าพอแล้วครับเอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งพอแล้ว นะ
งั้นก็เป็นน้ำเปล่าสอง
ใช่ครับไม่เอาน้ำแข็ง
แล้ว ค่ะ
มันเย็นมันเย็นนะช่วงนี้อากาศหนาว
โอเคค่ะ
ครับ
อย่างอื่นไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
อย่างอื่นไม่เอาแล้วครับ มึงจะเอาอะไรไหม
ทำไมเหรอคะน้ำเปล่าสองแก้วมันมีปัญหาอะไรเหรอคะทำให้ไม่ได้เหรอคะก็ลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ที่สั่งไปไม่เอาแล้วนะคะไปเบน ไปกันเถอะเฮ้ยร้านนั้นอร่อยมากเลยนะ เฮ้ย ไอ้นี่ สะใจเว้ยแกล้งอีเจ๊ขี้งกขี้เหนียวเนี่ยก็สะใจเลยว่ะมันทำอะไรเราพวกเราไม่ได้เว้ยเพราะว่า
ทำไมอ่ะมันมีพระเหรอ
เราเป็นพระเจ้าลูกค้าคือพระเจ้าไง
อ๋อกูก็นึกว่ามึงเป็นผีจะได้เขามีพระ
เลี้ยงกูด้วยนะเนี่ยร้านนั่นน่ะเลี้ยงกูด้วย
ไหนกูกิน ร้านไหนเนี่ย